เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ Honda ครับ Honda Civic ES ปี 2004 ครับ เครื่องเกียร์ดี สียังเงางามบอดี้เดิมๆบางๆครับ อาจจะมีตำหนิริ้วรอยบ้างบางจุดนะครับ ตัวบอดี้ ราคาไม่แพงครับ 45,000 บาทนั่นเองไปขับเที่ยวขับใช้งานเดินทางไกลได้สบาย เครื่อง 1.7 นิ่งๆนะครับ ระบบเบรก ABS ช่วงล่างดี เลี้ยวซ้ายขวาไม่ดัง ดิสเบรกทั้ง 4 ล้อ ยาง Nitto ปี 19 ครับ ดอกยังหนายังใช้ได้อีกยาว ล้อแม็กเดิมๆ สีมีตำหนิริ้วรอยบ้างบางจุดนะครับ 45,000 บาทเท่านั้นเองคุ้มๆครับ ใช้งานคุ้มค่าคุ้มราคา ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วย ภายในยังสวยเบาะหนังเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า มีเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัสได้ด้วยนะครับ ห้องโดยสารสะอาดทั้งข้างหน้าข้างหลังแอร์เย็นฉ่ำๆกระจกไฟฟ้าก็ใช้ได้ครบ เครื่องเล่นเสียงมีจอด้วยครับ จอ Android ดูหนังดู YouTube กล้องถอยได้สบาย พิกัดดูรถอยู่ปากเกร็ดนนทบุรีนะครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ